วันนี้ไม่มีไม่มีใบเตยมาให้พับแล้วนะโถ
นี่ไงหนูเอามา
ไม่ได้ยินเลยมัน
ถ้าไม่พอเดี๋ยวสั่งอีกก็ได้ พอเยอะอยู่นะ
เยอะ
เนี่ยต้องไอ้กล่อง
ที่บ้านป้ายังตัดไม่ครึ่งเลย เป็นส่วนเลย
สักไหม กุหลาบใบเตย
มันไม่ได้ตัดสองปีแล้วไง
โอ้ยิ่งงามเลยนะเนาะ
งามโอ้โห พอดี ส่วนนึงก็
เอาเด็กไปเอานั้นมาให้เลยเลย
มันกำลังไปเอา
ให้ไปเอาอะไรอ่ะ
ใบ เนี่ยพับเป็นรูป กลวยไว้ให้เข้ากระทง มันสวยนะเนาะ อะไรเนี่ย
ผักปรุงประดกตกแต่งเอาเลยเด้อ
มันก็เลยดูดี
อืมเลยสวย
เออถ้าใส่มันเลยดูแบบมีราคาขึ้นมา
เนี่ยดอกอันนี้ใส่ก็สวย
ก็แบบไหนประดับก็มี
ตู้ข้างกุฏินะ พี่สวัสดีค่ะ
ได้ไม่เป็นไร
หน้าต่อตู้นู่นนะ
จอดข้างใน
ข้างกุฏิเหรอ
จอดดีกว่าเขาเอามาไอ้นี่เราจะออก
โอ้เอาดอกอันนี้ตรง
สวัสดีค่ะ
ทางเข้าจ้าสวัสดีจ้ะ
จ้า
ตรงทางเข้าบ้านป้าเต็มเลยนะ
ไอ้ฟองชมพูอะไรเนี่ยนะ
เนาะ
สีสวยดีจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดมา
อืม หวานดี
เยอะเลย เอามาประดับก็สวยดีอ่ะ
ใช้ประโยชน์ได้
อุ้ยรองเท้าต้องเปลี่ยนหรอมั้ง
เดี๋ยวก็ทอด
ไปฝนมันทำมาจากเมื่อวานมาตก
เรามาทำกระทง
ไปนอนเนี่ย เป็นเหมือนกัน อืม
นมัสการค่ะ มีด มีด
นี่
เดี๋ยวดูแป๊บนะ
ใจมี มีแต่มีดคัตเตอร์ค่ะ
ได้ได้
เนี่ยเนี่ยมีดเนี่ย
ฮะโอ้มองไม่เห็น
มิเตอร์อยู่นี่
จ้า
โอ้โหดูมันท่าทางของดีเลย
เข็ม นี่นี่
ทำโอเหมือนกันนั่นแหละ
ยุ่มมาเลย
มันยังอยู่
อ่ะ
เมื่อก่อนมาทำกันสามสี่ทุ่มเมื่อก่อน
อืม
เมื่อก่อนอะนะ
จ้ะ
ทุกปีทำก่อนล่วงหน้าเป็นเดือน
อืมเก้าวันอ่ะ
เก้าวัน
อ้าวมันไม่เหี่ยวเหรอ
จะทำเมื่อก่อนทำกระทงโฟมเลย
ทำกระทงโฟมด้วยไง
เออตอนนี้ไม่เอาโฟมแล้วนะ
นี้ก็มีคนเตรียมไงยายตุ๊กก็เตรียม เราเลยไม่ค่อยได้นั่นไม่ค่อยไม่เตรียม มีคนจัดการเตรียมหมด
ย่าประตูนั้นยังเปิดไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
กระทงมืออยู่ข้างใน
โอ้ยอันนี้เอามาใหม่ลูกอันนี้ของย่าไว้ทำพรุ่งนี้
นะอันไหน
ย่าไว้ทำร้อย
ยาวทำร้อย
เออ
ทำร้อยเองเอาแต่กระทงเละร้อยทุกปี
ปีนี้เอากระทงใหญ่
ทำยังไงทำยังไงไม่ทำนั่นเอง
ฮะ
ย่ากระทงอันไหนขายแล้ววะ
อ่า ฮะ
กระทงอันไหนขาย
ขายแล้วนั่นน่ะหยิบเลยน่ะ
เนื้อน่ะ
อันเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบบาท
ร้อยแล้วเหรอนะ
แล้วมันจะเหี่ยวไม่เหี่ยวนะ เดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้รถ จะเอาไปส่งเลยไง
อันนี้หนูซื้อสองอัน
เออเออ
เพื่อนฝากซื้อ
แล้วหนูทำเมื่อวานไปไหนหมด
ไม่ก็ให้ให้ทูไปเลยอันเนี้ยเพราะว่าอันนี้ของอมรอมรคือของเขา
เอองั้นไอ้ทูเอานี้อันไหนมึงก็เลือกนั้นเลย
ให้มันเอาเขาไปแล้ว
รออันนี้ไหมกำลังเสร็จ
มึงเลือกดิสองอันนั้น
ทูนี้สวยมาก
แต่ยังไม่เสร็จ
เออ
เอาเปล่าใกล้ไปยัง
อันนี้กูซื้อแค่ไอหอตุ๊กตาใช่ปะ
อ่า แล้วของบิว
อันนี้ตังอีมน งั้นกูเอาตังอีมนให้ตุ๊กตาก่อนนะมึงก็เอาให้อีมนเหมือนกัน มึงเข้าใจไหมว่ามึงก็ต้องเออมึงก็ต้องจ่ายมึงก็
อืม
เท่าไหร่
ยี่สิบใช่ไหม มึงก็ค่อยไปเก็บกับอีมน งงไหม
ไม่งง
ไม่ดิกูต้องไปเก็บกับตุ๊กตาถ้าตุ๊กตาฝากซื้อ
อ่าแม่
แล้วก็เอาเงินตุ๊กตาคืนมึง
แม่ไม่ได้ทำเลย
เอามันก็เอา
เอองั้นเอาอันนี้หนู อย่าอันนึง
อันนี้ของอันหนึ่ง
เป็นสี่สิบทูมึงเลือกจะเอาไหน ฮะเออมึงก็เอานั่นนะ
ต้องเฮียให้เฮียตู้มาใส่นะ
ไม่ต้องรอ
อันนี้ก็เป็นของตุ๊กตา
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้เป็นของเขา
อันนี้มันยังไม่ได้ตอกนะไอ้คน เนี่ยอันเล็กเนี่ย
ย่าประตูนั้นยังไม่เปิดเลยกระทงมันอยู่ในในอ่ะ
อ่าถามที่ตัวถามที่ตัว ไอ้ไอ้หญิงก็ไอ้ อะไรวะ ไปคนนั้นนะแม่ยากก่อนปะนั่นนะไอ้ที่เขาตอกแล้วว่าหนู
เอาอะไรนะ
ไอ้เนี่ยเนี่ยหยวกเนี่ย
มะพร้าวต้นมะพร้าว เออต้นมะพร้าวก็ไปกันคนละทางเลย ต้นบัว
อันนั้นเขาลอกหมดยังเนาะ ยกมาเลยนะหนูเอา
ก็ตอกตอกหมดแล้วมั้ง
สวย
เล็กๆ
เมื่อวาน
ไหม
มาก่อน
นี้พระตอก
กระทง
จะทำยี่สิบบาทเยอะๆหน่อย
มด ไหลครึ่งหนึ่ง
อย่างนั้นก็สวยมั้งค่ะ
<laughs> ไหลครึ่งหนึ่ง
อยู่ในนู่นก็มีนะเขาทำไว้เยอะเลย เนี่ยเนี่ยดอกกุหลาบเนี่ย
ตรงไหน นะ
อยู่ในตู้อะไปขนมา
ในตู้
เอาเหรอ
ทำเลย
เยอะเลย
พี่หนูไปเอาดอกกุหลาบมาไปจะได้เสร็จไว
อุ้ยขนมาทำเลยไม่ต้องมาม้วน
ตั้งหลายถุง
เอาเลย
ไหนจ้าเขาทำ
เออป้าไม้เขาทำแต่วันก่อนแล้ว
ใน ในตู้นะ
มีทั้งใบเตยมีทั้งในตู้อ่ะตู้เขียวตู้อะไรเปิดดู
เอออยู่ที่ในตู้อ่ะ จะได้เอาไปเลย
เออนั่นแหละเต็มเลย
<laughs> ไม่รู้เดี๋ยวว่ามี จะได้ประกอบอย่างเดียว
เออจะได้ไม่ต้องมัวม้วน
ป้าตัดมาให้เขาทำสามวันแล้ว
อืม
เขาทำไว้
งั้นก็ได้ประกอบอย่างเดียวอะเนาะไวจะได้ไวไง
นะเขาทำไว้เตรียมประกอบอย่างเดียวไงประกอบวันนี้กับพรุ่งนี้
มีอีกเกิดมีพร้อมหมด
อยู่ไหนป่านนี้มันยังไม่โมเลย <laughs> อย่างนั้นเลยดิ
เออ ครูอยู่ไหนวะนะ
ครูก็อยู่นี่แหละนักเรียนแหละไม่มา โอ้นี่แหละไวเลยทีเนี้ย
ไปเตยใช่ไหม
เออ ขายออกแล้วเนี่ย
ขายได้แล้วเหรอ
อันนี้ได้แค่เสียบอย่างเดียวเออ เละ
เดี๋ยว
อุ้ยหอมจังเลยอ่ะน่ากิน
ฉันต้อง
เดี๋ยว
ป้องกันตัวเองไว้ก่อน
พรุ่งนี้จะเอาใบดอกทองชมพูมาเยอะๆ กำลัง
อีหนูบ้านอยู่ใกล้ไหมไอ้ ชมพูสวยดีอ่ะ
อ่า เดี๋ยวเอาถุงไปใส่ถุงใหญ่
มันยื้อเลยว่าอะไรวะ ถ้าหนูไปหนูก็ไม่มาอีกอะครู
<laughs>
โอ้ยไว้ออกมาแล้ว
ต้นของครูแล้ว ว่าของแกมีไหม
เหรอ
เมื่อกี้เหรอนี่นี่
แม่งใจบุญจริง ยอดยอด
มันเสียบหยวกมันมันไม่เหี่ยวแล้วเนาะ
ถือไป
ครูอยู่ไหนวะฮะนานแล้วนะเนี่ย
ครูสามคนเลยนะ
ครูอยู่ไหนหนูอยู่นี่ตลาดนัด
ถือใหญ่ไปไหม
ย่ามีถุงใหญ่ปะ
นี่ มันไม่ได้บอกว่า
เก้าอี้เนี่ย
ซื้อถุงมา
ย่าหนูยืมยืมตัวใช่ไหม
นั่งไกลๆกัน
เอาไปเลยก็ได้
แล้วมาคืน
แล้วก็เอามาคืนเขา รู้ไม่ซื้อถุงมาไว้เนี่ยใส่กระทงขายอ่ะ
อุ้ยเมื่อวานหมดแล้วเหรอถุงอ่ะ
ถุงก็ใส่ประมาณลูกนึงน่ะ
อ๋อ
เออหน้ารถดีกว่า พ่อกูเป็นคนสวยยังไง
วันจะเอาแบบ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ยายหน่อย
ถ่ายรูปให้ยาย
ยายก็จะเซลฟี่อยู่เรื่อย
ยายทำไมวัยรุ่นจัง
ยายก็จะฟรีบ้าง หันหน้าไปหันหันทางนี้ได้เห็นคุณครูด้วย
มาทางนี้นี่
นี่เสร็จแล้ว
ใบนี้สวยดี
เสร็จแบบงงๆตกแต่งเอาตามใจชอบ ภาคภูมิได้กี่อันแล้ว
เนี่ยใบตองอันนู้นใช่ไหมเอาได้เลยใช่ไหม
นี่นี่นี่เออ
อันนี้มันใบเตย
หนูสั่ง อ๋อใบเลย
ห้า
เหมือนกันนี่นี่ ใบเหมือนกัน
อ้อนอ้อนยกอันนี้เลี้ยงไปโต๊ะโน้นดินะเนี่ยเนี่ย
เสร็จแล้วจ้า
นะนะ
เลิศ
แกมีตะปูมาไหมมั้ง
ตะปูสั่งอีเม่
สั่งแล้วใช่ไหม
เย้ขายออกแล้ว
ใช่ใช่วัดนะ
อืม แต่เละหนึ่ง
ยกไว้กระด้งนี้ด้วย
ฮัลโหล จะไปแล้วเนี่ย